โอเค โอ้ยไม่รุดอืมปลาบูนะครับ ต้มยำ โอ้ปล่อยปล่อย ตัวนี้
ใหญ่ไหม
โอ้ นี่ได้วันนี้เลยครับนี่
เช้านี้เลยครับทีนี้ สดๆเลยเดี๋ยวมาทำเอ่อแต่เดียวให้ทุกคนกินกัน
อ๋อ
นี่นะใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ก็ ตัวนี้
ใหญ่อยู่นะ
ก็ได้ได้ได้อยู่ครับง่ายได้อยู่
ง่ายอยู่นะ โอเคก็ฝากติดตามฝากกดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ
ปลาบ้วงเนาะ
ทำบ่วงฮะ
เป็นเราเล่นเดิมพันกันเนาะ เอาปลากระสูบไซส์ใหญ่นะครับไอติมแมกนัม โอเคเก้าสองเลย
อร่อยมาก ไอติมเจเลยไอติมผู้แพ้ อร่อยจริง หวานเจี๊ยบ
แตกแล้วเว้ย
จัดไปแค่หกตัวเนาะ
ครับแต่มันไม่ได้ไซส์ครับ
โอ้โห อ๋อได้ยก ไอ้ดาวที่หมู เฮ้ย
ไปเอาใจ
สำหรับทริปนี้พวกเราก็พาทุกคนมาเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลนะครับ จังหวัดตากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ พวกเราออกเดินทางจากเชียงใหม่ประมาณบ่ายโมงนะครับสำหรับการเดินทางวันนี้คงจะไม่ทันนะครับ พอไปถึงอุทยานก็น่าจะมืดพอดีนะครับ คืนนี้พวกเราก็ต้องค้างคืนกันที่อุทยานก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยเอาเรือลงนะครับ สำหรับทริปนี้พวกเราก็มีคอนเทนต์นะครับ ลำไหนได้ปลากระสูบตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ก็จะได้รับรางวัลนะครับ เป็นไอติมนะครับแมกนัมหนึ่งแท่งนะครับวันนี้ก็รอเวลานะครับ เอาเรือลงนะครับ นี่ก็เป็นเวลา ตีสี่ครึ่งนะครับ อีกประมาณสักชั่วโมงเราน่าจะเรือลงได้นะครับ
ต้นไม้ก็ท่วมเลยเนี่ย
ท่วมอยู่อ่ะ สวัสดีครับทริปนี้ผมก็มาตกปลาที่ ท่าก้อนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับทริปนี้ เดินทางออกมาแต่เมื่อวานแล้วนะครับทริปนี้ตกปลาสี่คืนสามวันนะครับ ที่ ท่าก้อนะครับแล้วเรากำลังเดินทางไปอ่าอ่างสามนะครับ เอ่อที่จังหวัดตากทริปนี้มากันสามลำนะครับ พี่ๆกำลังตามมานะครับ อีกลำหนึ่ง ตามชมนะครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ โอ้โหรุดว่ะ เฮ้เออ ให้ช็อตนี่กับเท่ขนาดกัน ถูกตัวแรกนะครับ ออกมาต้อนรับ ตั้งแต่เช้าเลย โอเค ตัวนี้เราจะเอาไปทำเมนูลาบ ตอนเย็นนะครับ
เออ
กระสูบ
มีที่ย่ำ
น้อย เก็บนะครับตัวนี้โอเคครับปล่อยครับ สวิงอยู่ไหนเอ่ย นี่เนาะ เออ โอเคฟังกันแป๊บนึง โอเค
เจ๊พ่อผมรั่วท้องนะเว้ย
ครับสวยงามครับ กระสูบภูมิพล โอเคครับ ลาบลาบตัวนี้ลาบ ของฝากเสียวุฒิ
ตัวนี้
พอก่อนสองตัวกระสูบอ่ะ เจ้าอู้กันสองตัวนะ อ๋อท่อ ครึ่งโล กำลังทำไหมครับนี่
แผงโซลาร์เซลล์นี่ดีว่ะ
มัดเรือ
มันเหลือเนาะ
มัดเรือเพราะเรือจะได้ไม่ไหลไปที่อื่น นี่เป็นศาสตร์เบื้องต้นเลย แล้วคนเราตกอยู่ในเรือต้อง
ไหนพอเราพอสาย
เออ มันมีเงื่อนพิเศษนะครับ
มี
อ๋อ
เงื่อนไม่รอด เงื่อนตลอดเงื่อนเงื่อนประจำ
นี่ว่ะ
โอเค
อันนี้มัดเรือไม่ไหลแน่นอนครับ
ไม่ไหลแน่นอนครับ
ถ้ารอให้
ไม่ตายไม่ตาย
ความหวังของหมู่บ้าน
เต้ากันวันนี้โอเคเต้ากันไป พูดกันเริ่มใหม่
เต้าอีกแล้วตัวเก่ายังมาได้เตื้อมาเต้าอีกแล้ว
โอ้ที่ได้ตัวไปลากตัวเลยอ่ะ
เออว่า
นี่ไง โอ้หาเลยเบ้ย
นะติโยติโยมิโย ลากออกมาทางกอนะครับ
หลังมาทั้งกอครับ
กับ popper
โอ้
นัดแจ็คนะครับอืม
ขึ้นเรือก่อนนะฮะตัว
นี่
แตกแล้วเว้ย
เอ๊
โอเคครับผม
ยามเย็นนะครับ
ยามเย็นฮะ
สบายใจละ
เออใบใจนะครับหวานเจี๊ยบ
เออ เจี๊ยบ
ตรงนี้ ผมไม่เล็กนะครับ อ่า
นี่สามโลนี่สามโล
ครับผม ฮะ
อันนี้สามขีด
โอเค
เสียง นี่ปลานะครับพี่ ปลาเนาะ นี่ไงคันนั้นโดนนะครับอืม
โอ้โดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ เนี่ย
โดนครับ กัดตูบน้อย
เจ้ามันน้อยน้อย
กัดปวดโอ้ย
ผมมันมากเลย ไซส์มันแบบมากมาละ
ได้อยู่เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับ สูบ ตัวไซส์บิ๊กบิ๊กนี่หายากนะครับช่วงนี้
ขอบตาขอบตา
อ๋อโดนอยู่ครับผมเดี๋ยวนี้โดนอยู่
ไอ้ทำไมอย่างนี้อ่ะเป็นอะไรอย่างนี้อ่ะ เออตกปลาแบบตกปลาไม่ได้ปลาทำยังไง
มาแต่ที่มีไม้มาตัวเอง
หรือน้ำปิงอ่ะ
อันนี้อะไรแจ้งหนาที่มีไม้เอา
ก็แต่เช้าไง
อ๋อ
ไว้ฮอกคาราโอเกะเลย
เก็บ
ศึกษามาแล้วเฮ้ย ไอ้ยังจะศึกษาแล้วเฮ้ย
ไอ้ที่มันม่วนนี่ตุ้มหมามาเลย โอเคครับแหม ดีนะครับตัวแรกของวันนี้นะครับ นี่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  ทายทายเปิดวะทายเปิดวะ โอเคครับ
เดี๋ยวขึ้นหน่อย
โอ้ด้านนอกตุ๊บปล่อยนะครับอีกตัวนี้
โอ้ย
นี่ปล่อยครับ เปียว อือหือเขาถ่าขนาดนี้
ต้องออกเกลือตัวน้อยเหมือนเขาถ่า
เดือดนะ ก็เป็นวันที่สองครับของการตกปลานะครับ แล้วก็ ไล่ตี ปลากระสูบนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อ่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเดี๋ยวก็ ลองหา ตีไปตามหมายหน้าผานะครับน่าจะมีตัวกัดเมื่อกี้ก็กัดไปตัวหนึ่งแล้วก็หลุดไปครับเดี๋ยวตามหาต่อโอเคครับ ไอ้ไอ้โดนครับ ถามครับกระสุบจุด เฮ้ย เฮ้ยโดนนี่ก็ตาม
โอ้
จุดเล็กนะครับ
ตายอ่ะจะเอาดิเพื่อ
ตามก่อนหัวเรือนะ
อืม ตามครับ
เล็กครับกัด popper นะครับกระสูบขีด นี่เราก็ใช้กระดี่ครับตีเรียบหน้าผาไป โอ้โห
โอ้ยเห็น
โอ้ปล่อยปล่อย
โอ้ย
โอ้โหปล่อย
มันเข้ามิน
อืม
โอ้บ่เฮ้ย
หัดไป
มันเข้ามินอ่ะ เนี่ย
เห็นได้ของ
โอ้ย
เออ ไปยังเชิงอนุรักษ์พี่ตกปล่อยตกปล่อยเออ
เอาคันเบ็ดครับอ่ะแจ็ค
โอ้
ไม่พี่ไม่พี่
ชะโดหรือกระสูบครับ กระสูบนะครับกัด popper
เออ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 
เออ ตกกระสูบลอย
ไปอย่างเดียว
โอเค นะครับผมเยอะมันมากครับตอนนี้
เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ
อ่าเหยื่อป๊อปนักเช็คนะครับสีส้ม
อะไรเสียงนอกาตาย
อืม อืมสองพันยี่สิบสี่
โอ้ยใช้ได้ผลอยู่นะครับแน่นอนจริงๆนะครับเหยื่อตัวนี้
โอ้ชอบ พระเอก พระเอกของวัน อ่า นี่คือพระเอกของครับ เป็นไงครับนายวันนี้ฮอตเหลือเกินครับ
ครับผมวันนี้ฮะ
จัดไปแค่หกตัวเนาะ
ครับแต่มันไม่ได้ไซส์ครับ
โอ้โห อ๋อได้โยโอเคครับเก็บ
ได้ครับ ขาไป
ไม่ไป
ขาไปเครื่องหกสิบขากลับเครื่องฮอนด้า
ก่อนแต่ก่อนทำงานร้านอาหารเนี่ยครับพี่ แล้วมัน
คำบอลวงการร้านอาหารว่ะ
มันมีเรื่องราวที่
เรื่องอะไรเล่าก่อน
ตอนนั้นเลิกเลิกเล่นเลยวะ
พี่เป็นนัก พี่เป็นนักดนตรีอ่ะ
จัดรถอยู่ศูนย์เอ ถอยรถมันจนแล้วมันเถียงกันตอนนี้เลยนะเลยว่ายุ่นเลย
เออ ได้ใจกัน
ประมาณนั้น
อยากจะเปลี่ยนใจ อยากลืมเขาไป จากใจ เรา
ครับก็จบทริปกันเพียงแค่นี้นะครับสำหรับทริป ภูมิพลนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ผลประกอบการก็ พอได้มันนะครับ เป็นปลากระสูบ แล้วก็ปลาชะโดนะครับ
ฮะ ได้นั่นตัวละ เอ้ โอ้ยอย่ามาเก่งนะอันเอาไอติมมาเลยอ่ะยอมละ
มันก็ต้องยอมกัน
นั่น
อันนี้ก็ไม่จะมาเติมแล้วพอถังน้ำมันตัวลอกหมดแล้วแล้วปองหมดแล้วเนี่ย
ก็หมดไปหาหมดไปหกสิบลิตรฮะมาถึงอ่ะประมาณห้าสิบไป
แต่นั้นเออมันลอกมันมาตรงเลยเสีย
ยังไง
ปืดขึ้นหน่อยมั้งอ่ะ
ยังไง
มันมาลงมาได้กะ
หมดล็อกแล้ว
ลองปืดขึ้นหน่อย อันนี้มันสำหรับทหารมุนเนาะ
รถจี๊ปอะรถจี๊ป
เออ
อันนี้เขาเป็นนายพรานมันจะ
ที่มัน
ผมก็รู้ว่า
กดแรงๆกดแรงๆอ๋อมันไม่ตรงรูรูเสียบ
ไม่ถ้าแรงเกินมันมันมัน ใช่
เปิ่นเอาไว้หลังรถ
ล็อก
แล้วก็พอปิ้นละ
เลนอ่ะ
เล่นห่วงเนี่ย
แม่น มันเป็นรถ
สปิดลิงเนี่ย
อ๋ออันนี้มันอะไรก็ไอ้สลักระเบิดก็
แม่นสลักอะไรแหละ
เออยังก็มันคือขายได้ใจเลยอ่ะ
เออปกติของอันเก่าเปิ่นก็มีแค่กิ๊บเสียบอย่างกะ
แม่น
ก็มาเอาแจล็อกอ่ะ ยังไว้หลังรถไอ้นั่งดูด้วยมาดีอะไรเพราะไอ้ต๊อกมาเลย
อ่ะ
จบเลย
นี่ดีมากุญแจลอกๆเหมือนกันนะเป็นรหัสลับเหมือนกันนะไม่ต้องลูกมาทำไง
โอ้ไอ้นี่ made in ยู เอส เอ อ่ะนะ
เออบ่ได้กินของกูอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
สมัยสงครามกันนะ
รถจี๊ปอ่ะเปิ้น
อ่า
นั่นน่ะนะ ตามนั้น
โอเค
อ้าวไป
ลีลานัก
เห็นซอกกินติมมันไม่ต้องรอปั๊มแล้วเลยมาได้กินแล้วถ้ารอปั๊มบุญอ่ะสลับปีบ่
โอ้แล้วยี่ไหนเปิ้ลมามีขายอ่ะเอาไอติมธรรมดาเลยเนาะ
ยังเพิ่มว่ะ เซเว่น
ไหนต้อง
รอรอรอ
อันไอติมธรรมดานี่ก็ได้เนาะ
ดีใจกับเปิ้ลดีใจกับเปิ้ล
อ่าอ่าความความรู้สึกยังไงครับ โอเคครับผม เออ ความจริงเปิดเผยแล้วเว้ยเรา
นะ
ความจริงเปิดเผยละ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะบอกคุย พอได้ไฟฟ้าได้ถังนะจะดูอ่ะ
อร่อยไหมครับ ผู้ชนะ กับสองเลย
อร่อยมาก ไอติมเฉยเลยไอติมผู้แพ้ อร่อยจริง
เออ
หวานเจี๊ยบ
อาจารย์